วิ่งไวไหมไ่ไวไหมไม่ไวไม่ไวอ้ยเดินอยากเห็นเลอดูแต่ก็กลัวหา่าดูเปนเหลือมต่ข้างหน้าอุยเดูลำตัวมันเลยอีววยาาสงสอขากไหลนเเราไป

ยเไม่ไหวไม่ไหวฉันลงไม่ไหวโอเคด้วยฉันอ้มันฟันเลยมันไวเลยเฮ้ยหางหางแกหางแกหางแกหางันี้มันงมาอย่างไวอ่ะย้อนแสงว่ะเออลง่าเขาากอมันะกอมป่ เฮ้ยไม่อิ่มดีว่ะไม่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 อิ่มเฮ้ยดึงดึงโชกก่อนดิเอาพาดคอเลยนี่ไ้ขัดเฮ้ยไสมันออกมาแล้วนั่นจี้มันเอาจับหัวไว้จับหัวไว้วไว้ก่อน

อ้ยเป็นไรเปล่าหน้าไม่เป็นไรมือชื้นนะแก่แก่แก่อุ้ยระวังระวังวิ่งตายแล้วน่ะโอ้ยตายแล้วเดยวขาเขาจะไหเฮ้ยขาขาเตมันพันรู้แล้วเดีขาออกได้เขาช่วยกันได้นะโอ้ยแกแกปลายเจอแก่ได้ได้ป่ะลูกอุ้ยอุ้ยระวังแน่นเลยมันรัดอืม เร็วออกมาอุ่ยอาจารย์ไม่หลบเมื่อกี้มันยังหลุดเลยนะหลบเร็วๆเข้าเมื่อกี้มันหลุดเลยมึดเอาเดี๋ยวไปมีอะไรรึเปล่าโอ้โหอาหมัวอาหมัวขึ้นนี่แล้วเนี่ยเก้าล้วสิบสองยักษ์ใหญ่ไม่เนี่ยถูนักขานคอเลยเนี่ยพันคอดี่แด่แม่พันคอหลอกนะแม่ก็ไม่ต้องคลาย พี่ถุงพอใส่กิโลไหมจับแบมที่น้องกิโลได้หัวเลื่นไดไหนเนี่องี้